กราบสบายดี
กับสบายด สวัสดีพี่
วันนี้เราก็มาพบกันกับสองสาวเนาะ
น้อง กันกับสองสาวเหมือนเดิมนะคะ
อันนี้มาจากซ่อง
ซ่องหัสดีสาวลาวนะคะ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้นัดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะล่วงหน้านะคะ
ทีนี้เราก็เข้ามาพบกันที่ซ่องออนสาวลาว ใครเข้ามาแล้วก็ขอบคุณขอบใจทุกๆคนที่เข้ามาหับส้มหับฟังเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ ถ้ามีอันใดอยากติเตือนหรือว่าอยาก
บอกสอนเฮาสองคนกันได้เลยนะคะเด้
บอกสอนเฮากะ สามารถเขียนใต้คอมเมนต์ไว้เนาะ
อ
เดี๋ยวออนจะมาอ่านแล้วก็ตอบคอมเมนต์ทุกคนเนาะก็ขอบมุกขอบใจคนที่ว่าบ่ฮู้จักเฮามาก่อนและมาฮู้จักเฮาอยู่ตรงนี้เนาะเป็นอีหยังที่ว่าเฮาดีใจ มากแล้วก็ภูมิใจที่
ภูมิใจนะจากคนที่บ่เคยรู้จักกันแต่ก็ยังเม้นมาให้แบบกำลังใจดีๆตลอดมา
ถ้าคน เอาจริงๆเนาะทุกคนถ้าคนรู้จักเราจริงๆเขาจะไม่มาดูเราเขาจะไม่มาส่องเราเนาะถ้าเข้ามาส่องเราก็มานินทา
ใกล้ๆอาจจะไม่ดู ว่าอะไรมากมายอะไรกับเรา
อันนี้คือความจริงโลกใบนี้นะทุกคน <laughs> จริงๆ
จริงๆอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูไอ้นี่กัน
ทะเล
ทะเล ที่สวย
9 แห่ง
ที่สุดในประเทศไทยมีอยู่9แห่งจะมี
มันจริงเหมือนคำเขาล่ำลือกันไหมเนาะเราอาจจะไม่พาไปดูสดๆแต่ว่าเราจะดู
ใช่เราก็อาจจะดูตรงนี้ไปก่อนนะคะช่วงนี้โควิดอย่างเราสองคนก็คงยังไม่ได้ไปหรอกถ้าโควิดยังไม่ซาอยากไปอยู่ค่ะ
ใช่ ถ้าโควิดซาเราก็อาจจะมีเปลี่ยนกันไปเนาะไปเที่ยวบ้างไปนู่นไปนี่บ้าง
เปลี่ ยนกันไปสองคนไม่ได้ไปคู่กันอย่างนี้นะ
<laughs> เราก็อาจจะมีแยกกันนะคะ
ใช่ เราอาจจะแยกกันไปแต่ก็
ใช่
จะถ่ายคลิปมาให้ดู
ตอนนี้เราก็ไป react กันก่อนเนาะก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะคะ
ขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะคะขอไปดูด้วยคนนะคะ
<laughs> เดี๋ยว เราก็ไปดูกันเลยนะคะ สาวบ้านนอกจะพาไปดูทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทยสองสาวเราเราจะไปตื่นตาตื่นใจขนาดไหน
ป่าไปดูกัน ก่อนนอนอีกแล้ว
ก่อนเนาะ
ชอบอะไรตื่นตาตื่นใจก่อนนอน
แล้วค่อยเอาไป ฝันเอา
จินตนาการแล้วก็ฝันไปว่าได้ไป
<laughs> โอเค จบรู้เรื่อง
รู้เรื่องนะคะ
ป่าทุกคนไปฟังไปดูด้วยกันนะว่าทะเลที่ประเทศไทยจะสวยขนาดไหนเนาะจากขนาดเราไม่เคยไปเรายังจินตนาการแบบว่าเวอร์วังอลังการมาก
เวอร์วังอลังการ
<laughs>
อยากไปจริงๆนะ
เดี๋ยว เราไปดูในคลิปก่อนเนาะถ้ามีโอกาสหรือว่ามีสตางค์เยอะๆเราก็อยาก
สตางค์นะ
เอาคนที่รักมาเที่ยว
โอกาสนะมีแต่สตางค์ยังไม่มีหาคนพาไปก่อน
<laughs> ไปเลยอ่ะ
ไปดูกัน
พูดร้ายน้ำลายเฮีย
มากๆ ไม่แพ้กับภูเขา ซึ่งเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวนิยมมาพักร้อนกันเป็นอย่างมาก ซึ่งในประเทศไทยนั้นเป็นประเทศหนึ่งที่ติดทะเลในช่วงของภาคตะวันออก ภาคกลางตอนใต้และภาคใต้ของประเทศไทย ซึ่งทะเลในประเทศไทยนั้นก็มีความสวยงามมากๆ จนเป็นแหล่งของนักท่องเที่ยวทั้งไทยต่างชาติ บางทะเลของไทย มีความสวยงามจนติดอันดับโลกเลยทีเดียว และในคลิปนี้ก็คือ 9 ทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทย จะมีอะไรบ้างไปชมพร้อมกันนะครับ อันดับที่ 9 เกาะหมาก เกาะหมากเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ยังคงความงดงามตามธรรมชาติท่ามกลางท้องทะเลในทะเลฝั่งอ่าวไทยไว้ได้อย่างครบถ้วน มีพื้นที่กว้างใหญ่เป็นอันดับ 3 รองมาจากเกาะช้างและเกาะกูดจังหวัดตราด เกาะหมากมีลักษณะคล้ายๆรูปดาวสี่แฉก มีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นที่ราบลุ่มสวนมะพร้าว ชาวบ้านที่อยู่อาศัยในพื้นที่นี้ประกอบอาชีพสวนมะพร้าวและสวนยางพารา บริเวณชายหาดมีความสวยงามตลอดแนว โอบล้อมด้วยน้ำทะเลใสสะอาด อีกทั้งหมู่เกาะใกล้ๆยังมีปะการังหลากหลายสายพันธุ์ที่สวยงามเหมาะแก่การที่นักท่องเที่ยวควรมาเยี่ยมชม บรรยากาศโดยรอบเกาะเงียบสงบ แต่ก็ยังคงไม่ไร้ซึ่งความสะดวกสบาย ซึ่งผมเองก็อยากลองไปดูบ้างนะ แต่เพียงแค่ผมไม่มีเวลาเท่านั้นแหละ
เกาะที่หนึ่งก็คือสวยนะคะ
ก่อหมากสวยมาก
แล้วก็มี
อะไร
เขามีปลูกสวนมะพร้าวรอบๆเกาะเลย
ปลูกมะพร้าวเออ
มีแบบว่าอาชีพเนาะเออ
เป็นต้นสะพานเออ
แล้วก็ทะเลสีฟ้ามาก
อยากลงไปได้
<laughs> สวยงามเนาะนี่อันดับที่หนึ่งเออ
อยากไปลอย อันดับเก้าอันดับที่เก้าเอออยาก
อันดับที่เก้าเออ เดี๋ยวเราไปดูอันดับที่แปดกันนะคะทุกคน
อันดับที่ 8 เกาะไข่นอก หากจะเอ่ยถึงเกาะไข่ในประเทศไทยนั้นมีอยู่หลายแห่งที่อาจมีชื่อเรียกซ้ำกัน นั่นก็เป็นเพราะว่าเกาะทุกเกาะในบริเวณเกาะอันดามันนั้นมีลักษณะคล้ายรูปไข่ดาว แต่เกาะไข่ดาวที่มีความสวยงามและควรค่าแก่การเดินทางไปเที่ยวมีอยู่ 2 เกาะได้แก่เกาะไข่ตะลุเตาจังหวัดสตูล และเกาะไข่จังหวัดพังงา โดยเกาะไข่ที่ตั้งอยู่ในจังหวัดพังงานั้นมีขนาดเล็กที่อยู่ในอันดับ 8 นี้อยู่ในพื้นที่ของอ่าวพังงา มีอยู่ด้วยกัน 3 เกาะคือ เกาะไข่ใน เกาะไข่นอก และเกาะไข่นุ้ย โดยในปัจจุบันนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางไปพักผ่อน รับลมทะเล ดำน้ำดูปะการังได้เฉพาะ 3 เกาะนี้เท่านั้น แต่ที่เราขอแนะนำเป็นพิเศษ อยากให้นักท่องเที่ยวได้ไปสัมผัสมากที่สุดคือเกาะไข่นอก เพราะเป็นเกาะที่มีความสวยงามทางธรรมชาติ มีหาดทรายสีขาว น้ำทะเลใส มองเห็นเหล่าปลาได้สวยงามได้หลากหลายชนิด บริเวณด้านหน้าของเกาะนั้นมีชายหาดที่เป็นหาดทรายขาวบริสุทธิ์เหมาะแก่การนอนอาบแดด สามารถลงไปเล่นน้ำทะเลได้ แต่ต้องระมัดระวังคลื่นลมแรงบ้างในบางวัน ควรลงเล่นน้ำในฝั่งที่คลื่นสงบ อีกทั้งบนเกาะยังฝั่ง
ทุกคน
เกาะไข่นอกมันเป็นอะไรที่แบบ
อืมอยากไป
เหมือนแบบธรรมชาติที่สุดเลยดูจากบ้านเรือนเนาะที่พักเขาแบบเหมือนแบบ
เออ อะไรอ่ะมันเป็นรีสอร์ทมันเป็นอะไรที่พักให้แบบ
ธรรมชาติน่ะ ไม่ต้องหรูหราเออ
เออในเกาะมันแค่พักอะเออไปเที่ยวทะเลก็บ่อยนะแต่ยังไม่เคยลงไปที่เกาะฉันอยากไปเกาะเออ
แต่ว่าทะเลนี่ขอบอกว่า ใช่ แต่ก็บอกว่าทะเลสวยมากสวยจริงๆค่ะ
อยากไปเกาะอะ เออทะเลสวย
สวยจริง
อันดับที่ 7 เกาะห้อง เกาะห้องตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติธารโบกขรณี จังหวัดกระบี่ เรียกอีกชื่อหนึ่งได้ว่าเกาะเหลาบีเละ เป็นเกาะที่มีบรรยากาศโดยรอบที่สวยงาม โอบล้อมด้วยผืนน้ำทะเลสีคราม อุดมไปด้วยเหล่ากะลังปังหาและปะการังที่อยู่ไม่ไกลจากชายหาดมากนะ จุดที่เหมาะแก่การเดินทางมาพักผ่อนคืออ่าวบีเละ เป็นอ่าวที่มีลักษณะเป็นหาดทรายโค้ง รูปนกบิน มีน้ำทะเลเป็นสีเขียวมรกต มองเห็นฝูงปลาเล็กๆแหวกว่ายอยู่ในผืนน้ำส่วนกิจกรรมที่แนะนำสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่คือ การพายเรือคายักและการดำน้ำดูปะการังน้ำตื้น นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สวยงามติดอันดับ1ใน 10 ของโลก ที่นักท่องเที่ยวควรเดินทางมาพักผ่อน ซึ่งผมก็อยากลองไปบ้างเลยนะฮะ แต่เราก็ไม่มีเวลาที่จะไปเนาะ ก็อยากลองไปดูบ้างแหละเนาะ
พูดเหมือนเราเลย
เกาะ เกาะห้องก็เป็นอีกเกาะหนึ่งที่สวยเนาะ
ที่สวยมันเป็นห้องเป็นซ่องเขาเรียกว่าเกาะห้องเออสวยมากอยู่ที่อะไรนะ
แบบว่า เออ มีเป็นเกาะเป็นภูเขา
ที่ใต้ เออกระบี่
อืม
ออกใต้ๆนะคะเดี๋ยวไปเที่ยวใต้นะคะ
เดี๋ยวเราจะ
FC ฝั่งใต้เดี๋ยวจะไปเที่ยวเกาะ
<laughs> ตอนนี้เราก็เที่ยวใน YouTube ไปก่อนเนาะ
ดูยูทูบไปก่อนช่วงนี้โควิด
<laughs> เกาะตัวนี้ก็ลำดับ7ก็
สวยสวยสวย
สวยงามค่ะไปดูกันเองนะคะ
อันดับที่ 6 เกาะราชา เกาะราชาตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองภูเก็ตมากนะ สามารถแบ่งออกได้เป็น 2 เกาะ คือเกาะราชาใหญ่และเกาะราชาน้อย ที่ตั้งอยู่กันห่างเพียงแค่ 6 กิโลเมตร มีธรรมชาติที่สมบูรณ์ โดยทางทิศตะวันตกของเกาะมีหาดทรายที่อยู่ระหว่างหุบเขา มีลักษณะคล้ายเกือกม้า เรียกว่าอ่าวปะตก บริเวณชายหาดบนเกาะมีทรายละเอียดขาวสะอาด ทะเลน้ำใส มีพื้นที่ราบแล้วเนินเขาที่มีความสูงไม่มากนัก ชาวบ้านที่อยู่อาศัยบนเกาะราชาใหญ่นั้นมีประมาณ 16 ครอบครัว ส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทำสวนมะพร้าวและสวนผลไม้ ส่วนพื้นที่ราบที่อยู่ติดทะเล ชาวบ้านรวมถึงนักลงทุนได้พัฒนาบางส่วนเป็นที่พัก และร้านอาหารสำหรับนักท่องเที่ยว ใครที่ยังไม่เคยมา อยากให้ลองมาสัมผัสความสวยงามของเกาะที่นี้ นอกจากนั้นรอบๆเกาะยังมีชายหาดเล็กๆ อยู่หลายแห่ง เป็นบรรยากาศชิลๆ เหมาะแก่การมาพักผ่อนรับลมทะเลได้อย่างมาก
เกาะที่6 เป็นไง
เกาะเขาไหมอะเกาะที่หกสวยมันเป็นเกาะแล้วก็มีหมู่บ้านแล้วก็มีเออ
ชุมชนได้ชุมชนก็ได้มีรายได้จากตรงนี้ด้วยมันเป็นอะไร
ซุมโซนเล็กๆอ่ะเออ เราท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยว
เออ มีสวนมะพร้าวด้วยโอ้โหแบบสมบูรณ์ด้วยแบบ
ชาตินี้เราจะได้ไปเกาะแบบนั้นไหมจะได้มีไปสวีท
เออ
<laughs> ไปไปไปดูกันเถอะเดี๋ยวอย่าฝันลึก
อ่ะเราไปดูลำดับที่ 5
อันดับ 5 อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธารา หมู่เกาะพีพี ตั้งอยู่ในจังหวัดกระบี่ มีพื้นที่ส่วนใหญ่ครอบคลุมบริเวณทะเลอันดามัน ด้านทิศตะวันตกของภาคใต้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในตำนานในยุคบุกเบิกของการเดินทางมาเที่ยวทะเลเลยทีเดียว นับเป็นอีกหนึ่งอุทยานแห่งชาติที่มีความสวยงามตามธรรมชาติ อีกทั้งรอบๆเกาะยังอุดมไปด้วยหมู่เกาะปะการังกะลาปังหา และมีทิวทัศน์ใต้ทะเลที่สวยงามแปลกตา มีเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่โดดเด่น คือภูเขาหินที่มีหน้าผาเป็นชั้นๆ มีถ้ำที่สวยงาม ตลอดจนชายหาดทอดยาวขาวสะอาด รวมไปถึงสุสานหอย ที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยมเดินทางไปเที่ยวชมเป็นจำนวนมาก
ทุกคนเกาะพี่ๆนี่คือว่าน้ำใสแห่งนี้เป็นตาแบบว่าไปสอน
เวียงว่าย ไม่สอนเออ
เออ
มันเป็นแบบอะไรนะเกาะหอยเออเขาเกาะหอย
เออ
เอ้ยสวยมากอย่าง
เออมันใสมันแบบว่ามันมีภูเขาที่เป็นสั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 นเนาะเขาบอกว่ามันแบบ
เออ เขาเรียกว่าเกาะหอยสวยสวยที่ไหนก็สวยเราชอบ
สวยสวยสวย
อันดับที่ 4 อุทยานแห่งชาติตาลูเตา อุทยานแห่งชาติตาลูเตา ซึ่งคำว่าตาลูเตาเพี้ยนมาจากคำว่าตาโลกเตา ในภาษามาลายูมีความหมายว่ามีอ่าวมาก อุทยานแห่งชาติตาลูเตา ตั้งอยู่ในฝั่งทะเลอันดามัน บริเวณช่องแคบมะละกา แถบมหาสมุทรอินเดีย ในท้องที่ของจังหวัดสตูล โดยทางใต้ของอุทยานแห่งชาติ อยู่ห่างจากชายแดนไทยมาเลเซียเพียงแค่ 4.8 กิโลเมตร นับว่าสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ใฝ่ฝันของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่อยากเดินทางมาพักผ่อน ชื่นชมธรรมชาติ ที่นี่เป็นศูนย์รวมของความสวยงามของธรรมชาติได้อย่างสร้างสรรค์ ทั้งบนเกาะและในน้ำ มีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ เป็นที่อาศัยของสัตว์นานาชนิด อีกทั้งใต้สมุทรก็ยังอุดมไปด้วยหมู่เกาะปะการังที่มีสีสันสวยสดจนเป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลก อุทยานแห่งชาติเกาะตาลูเตา ประกอบไปด้วยเกาะน้อยใหญ่กว่า 51 เกาะ ว่ากันว่าบนเกาะตาลูเตายังเคยเป็นทัณฑสถานอีกด้วย ถ้าใครอยากมาสัมผัสหรืออยากศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมา ก็เดินทางมาที่นี่ได้ คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม เพราะมาที่เดียวเที่ยวได้ทุกเกาะเลยนะจ๊ะ
เกาะอะไรนะ
เกาะที่สี่คือเกาะ
เกาะตาตูเต่า แค่เออซื้อก็เออมาถึงแล้วมันแบบ
แค่เรียกชื่อก็เรียกยากแล้วทุกคนเอ้ย
มัน ซับซ้อนร้ายแต่ว่าความงามนี่โอเขาบอกว่างามอีหลีเนาะสำหรับออนแหละก็ฮัดเนาะ
แมนงามอยากไป
สำหรับคนอื่นอาจสิบ่ฮู้เนาะว่างามบ่แต่ว่าในใจน่ะอยากไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อยากไปทุกคนขนาดแค่เห็นแค่นี้ก็ยังฟินแล้วนะถ้าลงไปตัวจริงโอ้ก็สิว่าอยากกลับมาเห็นงาน
โอเคเราอย่าว่ายาว
อันดับที่ 3 เกาะตาชัย เกาะตาชัย ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของหมู่เกาะซิมิลัน ไม่ไกลจากหมู่เกาะสุรินทร์มากนะ นับว่าเป็นเกาะที่ 10 ที่ถูกค้นพบมาได้สักพัก แต่เพิ่งจะถูกผนวกรวมกับหมู่เกาะซิมิลัน แล้วเปิดให้นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาพักผ่อน เดินชมธรรมชาติที่สวยงามมาได้ 3-4 ปีแล้ว เหตุผลที่ชื่อเกาะตาชัย นั่นก็เป็นเพราะว่าเป็นการตั้งตามชื่อของบุคคลที่ค้นพบเกาะนี้เป็นคนแรก เกาะตาชัยเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางในแบบไปเช้าเย็นกลับได้เพียงอย่างเดียว โดยจะมีช่วงเปิดปิดเกาะเพื่อให้ธรรมชาติได้ฟื้นฟูสำหรับช่วงที่เกาะตาชัยจะงดงามที่สุด คือ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน หลังจากนั้นก็จะทำการปิดเกาะเป็นเวลา 6 เดือน ก่อนเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางเข้ามาชื่นชมความสวยงามอีกครั้ง จุดเด่นที่ทำให้ใครต่อใครต่างก็อยากเดินทางมาเกาะตาชัยก็คือ มีชายหาดที่มีทรายขาวเม็ดละเอียดเนียนนุ่มทอดตัวยาวขนานไปกับพื้นที่น้ำที่มีระยะทางประมาณ 700 เมตร รวมถึงเกาะยังมีกิจกรรมเดินป่า เข้าไปดูปูไก่ ปูน้ำจืดที่ชอบอยู่อาศัยตามธารน้ำ เวลาร้องจะมีเสียงคล้ายไก่ ออกหากินตอนคืน รวมถึงกิจกรรมดำน้ำดูปะการังก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน
ทุกคน
เกาะที่สามเกาะตาไซ
เกาะตาไซก็คือตาไซไปพบเกาะก่อนก็เลยตั้งชื่อเกาะตาไซแต่เกาะเขาสวยสวยก็คือทรายทะเลชอบทะเลก็คือทะเล
ทรายก็ขาวมากเลยเออ
ชอบทรายเออมุมทรายก็กว้างไปตั้งเต็นท์ไปตั้งแคมป์
ทรายงามเฮ้ยขาวเลย สวยแล้วก็
อันดับที่ 2 หมู่เกาะสุรินทร์ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์ถูกค้นพบโดยพญาสุรินทราชา เทสาเมืองภูเก็ต เมื่อคราวที่ท่านเดินทางมาสำรวจทะเลฝั่งอันดามันจังหวัดพังงา ทั้งยังเป็นผู้ตั้งชื่อให้กับหมู่เกาะนี้ด้วย อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสุรินทร์มีพื้นที่เป็นป่าสงวน เป็นหมู่เกาะที่อยู่ในชายฝั่งทะเลอันดามัน ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนประเทศพม่า มีทิวทัศน์ทางทะเลที่สวยงาม เต็มไปด้วยหมู่ปะการัง และมีสภาพป่าที่อุดมสมบูรณ์ มีหาดทรายสีขาวสะอาดมากไปด้วยนกนานาชนิด รวมถึงยังได้ชื่อว่าเป็นแหล่งดำน้ำน้ำตื้นที่มีความสวยงามที่สุดในประเทศ พอได้ดำลงไปสัมผัสกับโลกใต้สมุทรคุณจะพบกับปะการังเขากวางที่ยาวที่สุดลูกหูลูกตา มีความงดงามเกินคำบรรยาย อยากให้มาลองสัมผัสเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ด้วยตนเอง หากใครจะมาเที่ยวที่นี่ แนะนำให้มาอยู่ค้างคืนสัก 3 วัน 2 คืน เพราะที่นี่มีจุดดำน้ำหลากหลาย รวมวิวรอบชายหาดก็งดงามจนอยากเก็บภาพเอาไว้ทั้งหมด รับรองว่ามาที่นี่แล้วจะได้ความประทับใจกลับไปอย่างแน่นอน
เกาะที่สองคือเกาะสุรินทร์นะคะมันสวยมาก
ค น เกาะสุรินทร์สวยมากเขาบอกว่าถ้าใครจะไปให้ไปนอนค้างคืน2 วัน 3 คืนโอ้น่าจะไปอย่างนั้นทุกคน
เขาบอกว่าน้ำก็ตื้นเนาะทุกคนแบบ
อืม
ยังไงมันก็
แต่ค่าใช้จ่ายก็เยอะนะ
ทุกอย่างทุกที่ก็สวยหมดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่สุดท้ายกันนะ
อันดับที่ 1 หมู่เกาะซีมิลัน อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลัน ตั้งอยู่ในจังหวัดพังงา อำเภอท้ายเหมือง ชาวบ้านที่อยู่อาศัยบริเวณแถบบริเวณนี้ หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสัมผัสเอง ต่างก็เปรียบเปยว่าที่นี่เหมือนสวงสวรรค์ใต้สมุทรที่อุดมไปด้วยสิ่งมีชีวิตใต้น้ำหลากหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นหมู่ปะการัง หรือหมู่ปลาหลากสีสันน้อยใหญ่ มีน้ำทะเลใสราวกับกระจก พอมองภาพกว้างๆ แล้วนึกว่าเรือลอยได้ เหมือนบริเวณชายหาด ยังมีหาดทราย สีขาวนวลเนียน น่าเดินลุย รับลมทะเลเป็นอย่างมาก อีกทั้งที่นี่ยังมีชื่อเสียงในเรื่องของแหล่งน้ำลึกที่สวยงาม ติดอันดับ1ใน 10 ของโลกเลยทีเดียว แนะนำว่าถ้าใครจะเดินทางมาที่นี่ อย่าให้มาอยู่สัก3วัน2คืน รับรองว่าจุใจแน่นอน ทั้งดำน้ำ ทั้งดูทัศนียภาพธรรมชาติรอบๆที่สวย น่าเต็มอิ่มจนไม่อยากกลับไปเลยทีเดียวล่ะ เป็นยังไงกันบ้างกับ
เกาะทะเลที่สวยที่สุดก็จบไปแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเกาะอะไรนะ
สวยมากค่ะทุกคน เกาะสุอะไรนะ
<laughs> สิเมละ
สิมีลันสวยอันดับที่หนึ่งของ
ไม่ใช่ ติด10อันดับหนึ่งของโลกเออ
ติด10 อันดับหนึ่งของโลก ของประเทศไทย
โลกไงเออ
โลกเลยเหรอ
เมื่อกี้เขาบอก
โอ้โห ทุกคน แล้วเราก็จะเอาไปฝันนะคะ
<laughs> ที่มีโอกาส
เราคงไม่มีโอกาสได้ไปหรอกช่วงนี้ก็โควิดด้วยแหละแต่เราก็จะดูทางนี้ฝันไป
เออจะมีโอกาสหรือเปล่า ฝันเอาก่อน
ก่อนนะทุกคนแบบ
เราดูมาทั้ง9 เกาะก็คือสวยทุกเกาะเนาะ
อย่าง น้อยก็ฝันก่อนละ สวยสวย
ตั้งแต่เกาะแรกก็น่าไปแล้ว
อืม
เออ น่าไปตั้งแต่เปิดเรื่องมา
น่าไปตั้งแต่คลิปแรกแล้วแหละเราอะ
เออ
ตั้งแต่โควิดเข้ามานะ3 ปีนะทุกคนเรายังไม่ได้ไปไหนเลยอย่างเช่นนั้นเนี่ยอยากไปทะเลอยากไปทะเลก็ได้แต่เอ่ยก็คือติดโควิดไม่ได้ไปไหนขนาดออกจากนอกบ้านก็ยังไม่ได้ออก
ติดโควิด โควิดไม่ได้ติด
โควิดไม่ได้ติดนะคะติดโควิด <laughs> มันกลัว
<laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน
ค่ะ
ก็เราอะ มีเงินก่อนค่อยพูด <laughs> ตอนนี้คิดไปก่อน เดี๋ยวถึงรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะ
รางวัลที่หนึ่งเลย
ไปกันนะทุกคนนะ ถ้าไม่ถือก็
โอ้นอนนอนนอนฝันไปก่อนนะคะเพราะไม่
นอนรอตรงนี้
เอาเลี้ยงให้รอดก่อนนะกว่าจะพาไปตัวเองเอาตัวเองไปก่อนตัวเองจะไปได้ไหมรอก่อนโควิดก่อนนะคะทุกคน
คลิปนี้เราก็มารีวิวทะเล มาดูทะเลกันนะคะว่า
มาดูทะเลด้วยกันนะคะช่วงนี้โควิดเราต้องดูผ่านทางนี้ไปก่อน
มันก็ สวยคำล่ำลือเนาะ ไม่แปลกใจที่ชาวต่างชาติมาเยี่ยมชมประเทศไทยเยอะแยะมากมายเนาะ
ใช่ ทะเลเขาเยอะแหล่งท่องเที่ยวเขาเยอะ
แหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะทางบกทางน้ำทางทรัพยากรอะไรก็มีเยอะแยะมากมายจะให้เขาไปเที่ยว ไม่ว่าจะวัฒนธรรมภาคใต้ภาคเหนือ มันมีหลายอย่างเนาะ
ทะเลส่วนมากแถวใต้จะเยอะกว่าเนาะเกาะเนาะ
ใช่
เกาะจะออก ใต้ใต้มากกว่าใต้อะไรนะต่อมาก็อะไรสุรินทร์เหรอเออ
อืม
นั่นแหละของเที่ยวแต่เราก็ฝันหวานไปก่อนนะคะ
อืมไม่แปลกใจที่คนต่างชาติจะเข้ามาเที่ยวประเทศไทยเยอะแยะมากมายเพราะว่าประเทศไทยมีอะไรให้รู้มากๆเลยให้เรียนรู้มากๆแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลายอย่างที่เรา ยังไม่เห็นก็มีเนาะอันนี้เราก็เห็นไปบางส่วนก็ได้ดูที่คลิปนี่แหละค่ะก็ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะที่
ที่คิด ที่เอาลงให้ดู
<laughs> ที่เอาลงให้เราดู
พอได้เพ้อได้ฝันไปกับเขาว่าเอออย่างน้อยก็ยังเห็นทะเลผ่าน YouTube นี่แหละ
คลิปนี้ออนกับนั้นก็ขอลาไปก่อนนะคะถ้ามีอันใดที่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะถ้ามีอะไรผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยค่ะ
กับสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
สวัสดีสวัสดีค่ะนาวเด้อค่ะดูแลตัวเองนำเด้อบ๊ายบาย